สวัสดีชาวราศีเมถุนทุกท่านนะครับผมก็ขอทำนายดวงชะตาความรักของชาวราศีเมถุนตั้งแต่วันที่ 15 ถึง 31 มีนาคมนะครับว่าความรักของชาวราศีเมถุนจะเป็นเช่นไรนะครับผมและนี่ก็เป็นการทำนายดวงความรักทั่วไปนะครับไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงสำหรับคุณก็ได้นะครับ และสำหรับใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวกับผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับรายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกันนะครับผม ก็เริ่มดูความรักของชาวราศีเมถุนในเดือนมีนาคม EP หลังกันดีกว่านะครับว่าจะเป็นเช่นไรกันบ้าง มาเริ่มที่ไพ่ใบแรกกันก่อนเลยนะครับเป็นไพ่ขึ้นมาว่า Knight of Swords นะครับหรือว่าอัศวินถือดาบเข้ามาใครหลายคนคงเหมือนกับคนรู้สึกเหมือนกับผู้หญิงคนนี้ที่กำลังเขียนข้อความหาคนที่เรารักอยู่อะแต่เหมือนกับนางฟ้านางสวรรค์พยายามส่งข้อความดีๆไปหาเขาเช่นการบอกรักบอกคิดถึงหรือบอกขอโทษใครสักคนหนึ่งอยู่หรือเปล่าเช่นไพ่ใบนี้เปรียบเสมือนกับความรู้สึกที่ใครสักคนหนึ่งเนี่ยพยายามติดต่อคนที่รักแต่เหมือนกับข้อความที่กลับมาเนี่ยอาจจะเหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรอะไม่ได้รับสิ่งดีหรือไม่ได้รับการตอบกลับแต่ก็เหมือนกับทำไปจนเหนื่อยทำไปจนท้ออะไรเงี้ยส่งข้อความไปหาเขาจนรู้สึกว่าตัวเองไม่ต้องทำยังไงแล้วไม่รู้ต้องบอกยังไงกับเขาแล้วให้เขาเนี่ยเข้าใจว่าเราเนี่ยอยากจะขอโทษเขาที่เป็นแบบนี้ขอโทษที่ยังรู้สึกดีกับเขาอยู่เห็นไหมครับเป็นถ้วยใบที่ยังว่างเปล่าอ่ะหมายความว่ายังเป็นคนคนหนึ่งที่ยังว่างเปล่ารอเขายังไม่มีใครยังรักเขามากยังคิดถึงเขาอยู่เหมือนเดิมนะหรือใครสักคนหนึ่งอยากจะบอกขอโทษใครสักคนหนึ่งที่ ขอโทษที่เป็นแบบนี้ขอโทษที่ไม่ดีเหมือนใครๆขอโทษที่เหมือนกับดีไม่พอนะครับแต่ก็ขอโทษเช่นกันที่รักเขามากเกินไปฉันไพ่ซินถือดาบขอตอบแบบนี้กันว่าชาวราศีเมถุนในช่วงนี้คุณเหมือนกับคนคนหนึ่งที่ขอโทษกับสักคนหนึ่งที่เป็นแบบนี้ขอโทษที่เป็นแบบนี้ที่รักเธอมากที่ไม่ดีเหมือนใครๆที่ไม่สามารถจะไปดีเหมือนกับคนที่เขาต้องการแต่เป็นคนคนเดียวที่รักเธอแต่เป็นคนเดียวที่พยายามทำทุกอย่างเพื่อเธอหรือพยายามทำทุกอย่างเพื่อให้ใครสักคนหนึ่งเนี่ยหรือคนที่เรารักเนี่ยเข้าใจเราแล้วว่าเราหวังดีนะรักเขานะถึงทำแบบนี้ ฉันไพ่ใบนี้ก็เลยทำนายแบบนี้ว่าหนึ่งไม้เท้าหรือ Eight of Wands เข้ามาครับทำนายความรักของชาวราศีเมถุนในช่วงมีนาคมว่าเหมือนกับไม้เท้าอันเนี้ยมันยังคงอยู่อะนั่นหมายถึงว่าคนรักของชาวราศีเมถุนในท่านเนี่ยอาจจะเป็นความรักที่เขาเรียกว่าเห็นคุณค่าเห็นความเหน็ดเหนื่อยของคุณก็จริงเขารู้ว่าคุณรักเขามากแค่ไหน อาจจะเหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรเสียงขอโทษของคุณอาจจะไม่ดังพอแต่เขาก็รู้ว่าคุณน่ะ รักเขาแค่ไหนจริงจังมั่นคงและเหน็ดเหนื่อยกับเขามากแค่ไหนก็เลยทำนายแบบนี้ว่าเหมือนกับไพ่สองใบนี้ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยสิ่งที่คุณส่งข้อความไปอาจจะไม่รับการตอบกลับใครสักคนอาจจะเดินจากเราไปนะครับที่เหมือนกับเราไม่ดีพอไม่สามารถดีเหมือนใครๆหรือเหมือนกับขอโทษที่รักเขามากเกินไปแต่ไพ่ใบนี้ขอตอบว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยชาวราศีเมถุนท่านคนรักของคุณเนี่ยเขาเหมือนกับสุดท้ายก็จะกลับมารู้ว่าคุณคือคนที่รักเขามากที่สุดหรือว่าเหน็ดเหนื่อยกับเขามากที่สุดหรือเข้าใจคำขอโทษของคุณนั่นเอง ผมเลยทำนายว่าคนรักของชาวราศีเมถุนหรือท่านเนี่ย สุดท้ายนะครับเขาจะเข้าใจความเหน็ดเหนื่อยของคุณเขาจะเข้าใจว่าคุณเนี่ยขอโทษที่เป็นแบบนี้นั่นแหละเข้าใจคำขอโทษของคุณเข้าใจความ ความหวังดี ความมั่นคงสิ่งต่างๆคุณส่งไปหาเขานั่นแหละ ผมเป็นแบบนี้ข้อความที่คุณส่งไปเนี่ยสุดท้ายนะครับมันอาจจะเหมือนกับได้รับขยับกลับมาเห็นไหมครับไม่รับการตอบกลับไม่รับสิ่งดีๆกลับคืนมาแต่สุดท้ายนางฟ้านางสวรรค์เนี่ยก็จะขยำข้อความที่มันไม่มีค่าอะไรเนี่ยกลับมาให้คุณรู้เลยว่ามันมีค่าเสมอแหละไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามมันมีค่าเพราะหัวใจของคุณเองมันมีค่าเพราะความรักที่รักเขามากเหมือนกับที่ขอโทษที่เป็นแบบนี้นั่นเอง ฉันไพ่เป็นที่หมายความว่าใครอาจจะเหมือนกับรู้สึกแบบนี้แต่เหมือนกับเสียงขอโทษของเราอาจจะเบาเกินไปนะครับเขาอาจจะไม่ได้ยินนะแต่สุดท้ายผมขอตอบว่าเดี๋ยวเขาก็จะได้ยินนะเขาจะกลับมาอ่านแล้วเขาจะรับฟังคุณเองแล้วเขาจะรู้ว่าคนที่รักเขามากที่สุดเนี่ยก็คือชาวราศีเมถุนนั่นเอง ฉันไพ่ใบนี้ขอตอบแบบนี้ครับไพ่5ดาบเข้ามาหรือ Five of Swords ใครหลายคนจะเหมือนกับมีปัญหาเรื่องความ ใช้อารมณ์การเอาชนะกันคนคนนี้ค่อนข้างจะอีโก้เยอะคนรักของชาวราศีเมถุนอาจจะเป็นคนที่ทำตามใจทำตามอารมณ์มั่นใจในตัวเองหรือการที่เหมือนกับไปเจอคนอื่นที่ดีกว่าเนี่ยก็คิดว่าจะทิ้งเราได้คิดว่าจะทำร้ายเราได้ก็ไปเลือกคนอื่นเพราะคิดว่าคนอื่นอาจจะดีกว่าเราแต่เห็นไหมครับขอโทษที่เราไม่ดีเหมือนใครๆขอโทษที่อาจจะเหมือนกับไม่ใช่คนที่เขารักหรือเขาเลือกหรือเหมือนกับ ไม่ใช่คนที่เขารักมากกว่าหรือต้องการมากกว่าแหละนะครับแต่สุดท้ายไพ่5ดาบขอตอบแบบนี้กันว่าคนที่เขาทำร้ายคุณเนี่ยก็จะกลับไปเหมือนกับเป็นที่2ที่3อ่ะวันนี้เขาอาจจะชนะคุณก็จริงนะวันนี้เขาจะทำร้ายคุณก็จริงแต่สุดท้ายไพ่ใบนี้ขึ้นมาครับ1เหรียญเขาจะกลับมาถือก้อนหินก้อนนี้ที่ไม่มีค่าอะไรก็คือกลับมาถือคุณนั่นแหละกลับมาถือหัวใจของคุณกลับมาต้องการความรักจากคุณกลับมาเห็นสิ่งดีมีค่าของชาวราศีเมถุนนั่นเอง ฉันผมเห็นแบบนี้ว่าชาวราศีเมถุนท่านจะเป็นคนที่ สายเปย์ดูแลคนที่รักเช่นการใส่ใจหรือการอดทนเช่นยอมให้เขาทำร้ายกี่ครั้งแล้วหรือการเหน็ดเหนื่อยกับเขานะครับถึงขั้นสร้างครอบครัวแต่งงานการมั่นหมายหรือถึงขั้นแบบทำสิ่งดีกับเขามาโดยตลอดนะครับจนกลายเป็นเหมือนกับทำดีแต่ไม่มีค่าอะไรรักเขามากแต่เขาอาจจะไม่รู้อะไร เขาก็เลยคิดว่าจะทำร้ายเราก็ได้จะมาก็มาจะไปก็ไปเหมือนกับไพ่ใบนี้ ไพ่ใบนี้ก็ทำแบบนี้ว่าคนรักของคุณเนี่ยมักจะคิดว่าเขาสามารถทำอะไรคุณก็ได้จะทำร้ายคุณเท่าไหร่ก็ได้คุณก็ทนได้นะครับแต่สุดท้ายผมขอตอบแบบนี้กันว่าคนคนนี้อาจจะเป็นการต้องการเอาชนะใช้อารมณ์นะครับคิดว่าทำให้คุณเจ็บปวดเสียใจเนี่ยเขากลับยิ่งทำร้ายกันนะสุดท้ายไพ่ใบนี้ขอตอบแบบนี้เลยว่าพอชาวราศีเมถุนในท่านเนี่ยเริ่มนิ่งเริ่มอยู่ได้พอส่งข้อความไปขอโทษเขาแล้วนะครับพอติดต่อเขาไปแล้วหรือพยายามทำทุกวิถีทางแล้วเช่นการเข้าไปทำถามเขาว่าเขากินข้าวหรือยังห่วงใยเขาบอกรักเขาบอกคิดถึงเขาเนี่ยหรืออยากเขาได้ยินเสียงหัวใจเนี่ยแต่เขากลับเดินหนีแต่เขากลับทิ้งเราไปอ่ะหรือกลับไปกลายเป็นเหมือนกับไพ่ใบนี้ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยทำดีแทบตายสุดท้ายไม่มีที่อยู่อ่ะ พอคุณเป็นแบบนี้ปุ๊บคุณอาจจะกลับมานั่งอยู่ที่ของเรากลับมาหยุดพักกลับมาเหน็ดเหนื่อยกลับมาคิดว่าตัวเองอาจจะเหมือนกับทำจนเหมือนกับตัวเองเนี่ยลองทุกวิถีทางหรือเฮ็ดทุกวิถีทางแล้วอ่ะแล้วเหมือนกับไม่ได้รับสิ่งดีกลับคืนมาแต่พอคุณหยุดพอคุณนิ่งพอคุณตัดสินใจว่าจะพอเนี่ยกลับมีถ้วยใบนี้กลับคืนมาเห็นไหมครับ ผมเรียนนะว่าความรักของชาวราศีเมถุนหรือท่านเนี่ย คนรักของคุณเนี่ยมักจะกลับมาสนใจมักจะกลับมาเข้าใจคุณมักจะกลับมาต้องการคุณเนี่ยในวันที่คุณเนี่ยเป็น King of Cup เห็นไหมครับในวันที่คุณนั่งหยุดพักแล้วในวันที่คุณหยุดพอใจแล้วหยุดแล้วนิ่งแล้วหรือเสียใจหรือตัดสินใจว่าจะพอแล้วอะเจ็บจนพอหรือว่าหยุดพักแล้วหมดแรงแล้วอะไรอย่างเงี้ยเลยนะหรือนิ่งเฉยไปแล้วหรือถอยออกมาที่ของเราแล้วอะ เช่นไพ่ King of Cup ขอตอบแบบนี้กันว่าคนรักของชาวราศีเมถุนที่เลิกรากันไปเนี่ยสุดท้ายเขาจะแพ้ต่อความดีแพ้ต่อความรักนะครับความเข้าใจวันนี้คำขอโทษคุณอาจจะเบาเกินไปที่ขอโทษที่เป็นแบบนี้แต่สุดท้ายนะครับเขาจะรู้ว่าคนที่เขารักเขามากที่สุดหรือขอโทษที่รักเธอมากขอโทษที่ไม่ดีเหมือนกับใครอะแต่ถ้าเกิดเทียบกับหัวใจหรือเทียบกับสิ่งดีๆเนี่ยเห็นไหมครับความมั่นคงความอดทนสิ่งดีๆที่คุณหยิบยื่นให้กับเขาไปเช่นการดูแลการใส่ใจเนี่ยก็คือชาวราศีเมถุนนั่นเอง ผมเรียกนะว่าคนรักของคุณอาจจะเป็นชาวราศีธาตุน้ำนะครับธาตุไฟหรือว่าธาตุลมก็ได้ซึ่งทำอะไรไปแล้วเนี่ยสุดท้ายก็จะกลับมาเป็นคนเนี้ยเขาเคยเป็นคนที่มีอาจจะเป็นขั้นแบบแต่งงานมีครอบครัวมีลูกกับคุณด้วยซ้ำสุดท้ายเขาจะกลับเป็นคนดีคนเดิมครับคนที่เคยแบบเข้าใจความรักของคุณน่ะในวันที่คุณเนี่ย อาจจะเป็นเกิดการที่เหมือนกับคุณต่างหากล่ะที่ไม่ยอมเป็นที่สองแล้วไม่ยอมเป็นตัวเลือกแล้วหรือการเป็นคุณเองที่กลายเป็นเหมือนกับตัดสินใจว่าจะไม่เอาแล้วหรือพอแล้วนั่นเอง ผมเริ่มแรกเป็นชาวราศีเมถุนในท่านอาจจะเหมือนกับตัดสินใจที่เจ็บจนพอหรือว่าไม่ได้หมดรักแต่หมดแรงหรือตัดสินใจว่าจะพอแล้วกับความที่รักที่มันไม่มีค่าอะไรเพราะทำดีแทบตายสุดท้ายไม่มีที่อยู่นะครับหรือ เหมือนกับคนคนหนึ่งที่เจ็บทำทุกอย่างไปหมดแล้วขอโทษไปแล้วที่เป็นแบบนี้แต่เขาไม่กลับมาสุดท้ายพอแบบเราอยู่ได้ตัดสินใจว่าจะไปเนี่ยเขากลับมาในวันที่เราเนี่ยไม่กลับไปแล้วเขากลับมาในวันที่คุณเนี่ยไม่ยอมเป็นตัวเลือกหรือไม่ยอมอยู่ในฐานะหรือเจ็บปวดอีกแล้วนั่นเอง ผมเลยให้แบบนี้ชาวราศีเมถุนหลายท่านในช่วงของเดือนมีนาคมนะครับจนถึงมิถุนายนเนี้ยผมตอบเลยว่าตามไพ่ขึ้นมาครับ5ดาบ นะครับและ King of Cup แล้วก็1เหรียญทำนายว่าสิ่งดีๆกำลังจะเข้ามาเช่นความรักที่การ move on การเดินทางไปหาสิ่งที่ดีกว่า5ดาบหมายความว่าเหมือนกับคุณอาจจะเป็นตัวเลือกมาก่อนเป็นที่1ที่2ที่3มาก่อนหรืออาจจะเหมือนกับอยู่ในความสัมพันธ์ที่เขาทำร้ายเราอยู่บ่อยๆอะแล้วพอคุณตัดสินใจออกมาเนี่ยหมายความว่าคุณอาจจะเป็นการที่เหมือนกับเราไม่ต้องมานั่งอยู่แบบตัวเลือกแล้วไม่ต้องอยู่กับแบบไม่มีค่าอะไรแล้วกลายเป็นเหมือนกับไพ่หนึ่งเหรียญกับ King of Cup มีโอกาสเจอผู้ใหญ่ความรักที่เติบโตขึ้นความรักที่อบอุ่นเข้ามามีโอกาสเจอโชคลาภด้วยนะถึงขั้นคนรักที่เมตตาสายเปย์ดูแลเราซึ่งกันและกันเลยอะถึงขั้นสร้างครอบครัวนะครับ ขี่ม้าขาวเข้ามาเห็นสนใจข้อความเราแคร์เรานะครับเห็นเรามีคุณค่ารักเราในสิ่งที่เราเป็นน่ะ ผมเลยนะชาวราศีเมถุนมีโอกาสพบเจอผู้ใหญ่ใจดีหรือว่าคนรักที่เป็นคนอุปถัมภ์เมตตาสายเปย์นะครับหรือเจอความรักที่ดีและมีคนมากมายต้องการคุณเลยถ้าคุณจะตัดสินใจว่าจะไปหรือพอนะแต่ใครถ้าเกิดเลิกราคนรักไปไม่เกิน4เดือนถึง5เดือนเนี่ย อาจจะรอเขาก่อนหรือถ้าเกิดไม่เกิน7เดือนหรือคุณยังรู้สึกรักเขาอยู่เนี่ยไพ่7ไม้เท้าเข้ามาครับหมายความว่าให้คุณตัดสินใจตามความหัวใจของตัวคุณเองถ้าคุณรู้สึกว่ารักใครสักคนหนึ่งต้องการรอใครสักคนหนึ่งอยู่เนี่ยก็อย่าเพิ่งตัดสินใจจะไปหรือ move on อันนี้คือไพ่แห่งการแนะนำนะแต่ถ้าคุณรู้สึกว่ารอมานานละเกิน5เดือนเกิน7เดือนเกิน1ปี2ปีไปละเราควรเลือกในสิ่งที่ดีกว่าเดิมเราควรเลือกในสิ่งที่เราต้องการหรือว่า กราฟที่มันสูงขึ้นเห็นไหมครับเราควรอาจจะเหมือนกับ ไปต่อทั้งที่ใจยังเหมือนกับไม่อยากจะไปหรอก แต่ต้องบอกตัวเองว่าต้องลืมเรื่องราวทุกอย่างต้องไปแม้กระทั่งต้องเจ็บปวดหรือร้องไห้หรือเสียใจเนี่ยก็ต้องไปให้ได้อะฉันไพ่เจ็บไม้เท้าหมายความว่าหลายๆคนอาจจะอยากไปขอโทษเขาอีกอยากจะไปง้อเขาอีกนะครับยังรักยังแคร์เขาอยู่เลยอะยังอยากจะไปจากเขาแต่ไปไม่ได้เพราะหัวใจเราอยู่ตรงนี้ ก็อย่างที่บอกไปครับทำไปเลยส่งข้อความส่งคลิปนี้ไปหาเขาเลยทำแล้วเจ็บทำแล้วหลุดพ้นทำแล้วเสียใจทำจนเหมือนกับทุกวิถีทางจนเหมือนกับไม่รู้ต้องทำอะไรแล้วดีกว่าไม่รู้ต้องส่งข้อความอะไรไปแล้วดีกว่านั่นเอง ฉันไพ่ไปต่อมาขึ้นมา The Temperance ครับสิ่งที่เกิดขึ้นกับชาวราศีเมถุนในเดือนมีนาคมคือ The Temperance เข้ามาสิ่งที่คุณทุ่มเทไปเนี่ย วันนี้มันอาจจะเหมือนกับนิ่งเฉยเขาอาจจะนิ่งเฉยกับเราเขาอาจจะไม่เห็นคุณค่าเราแต่ไม่ว่าคุณจะทำอะไรไปก็ตามนะมันคือสิ่งที่ดีครับมันคือความอิ่มความอบอุ่นความเข้าใจความสมบูรณ์ความรักที่สมบูรณ์แบบที่คุณทุ่มเทให้สักคนหนึ่งด้วยหัวใจจริงๆ ฉัน Temperance ขอตอบแบบนี้ว่าสุดท้ายแก้วใบนี้ มันจะถูกเติมเต็มอ่ะผมเลยนะว่าคนรักที่เขาเลิกลาคุณไปนะครับสุดท้ายเขาจะกลับมาเห็นคุณค่า กลับมาติดต่อก็ได้นะอาจจะเริ่มการปรับความเข้าใจกันอันนี้คือไพ่ของการทำนายและการแนะนำด้วย ฉันผมจะทำนายแบบนี้ว่าเขาอาจจะไม่เห็นค่าคุณตอนคุณอยู่แต่พอจะเสียคุณไปเนี่ยแน่นอนเขาจะกลับมาเห็นคุณค่านะครับกลับมาติดต่อกลับมารักษาหรือกลับมาขอความช่วยเหลือคุณแต่คุณนั่นแหละอาจจะเหมือนคนที่ทุ่มเทไปแล้วรักไปแล้วครั้งหนึ่งร้องไห้เสียใจไปแล้วจนบอกตัวเองว่าต้องพอแล้วต้องลืมเรื่องราวทุกอย่างแล้ว ฉันไพ่ไปต่อมาขึ้นมาว่า The Sun ครับไพ่พระอาทิตย์ โดยทำนายว่าชาวราศีเมถุนในช่วงนี้คือหมายความว่าเดือนมีนาคมอาจจะเป็นการที่สบายใจมีความสุขมีสิ่งดีเข้ามาความอบอุ่นใครทะเลาะคนรักไปถ้าเกิดไม่เกิน4เดือนไม่เกิน5เดือนเนี่ยจะกลับมาติดต่อกลับมาพูดคุยกลับมาปรับความเข้าใจกันได้แต่ต้องค่อยๆคุยค่อยๆปรับอย่าเพิ่งเอาชนะกันอย่าเพิ่งใช้อารมณ์และ The Sun หมายความว่าการกลับมาดีกันเหมือนเดิมเพราะคุณอาจจะเคยมีครอบครัวมีลูกกันหรืออยู่กันแบบแต่งงานหรือ The Sun หมายความว่าคนที่เคยช่วยเหลือดูแลกันเนี่ยแหละเขาเคยเป็นคนที่รักคุณและเคยเป็นคนที่ใส่ใจคุณนะ ผมเป็นว่าสุดท้ายจะกลับมาคืนดีกลับมารักษาสิ่งที่ทำร้ายกันไปหรือเลิกรากันไปหรือมีคนอื่นเข้ามาแทรกกลางครับแต่ถ้าเกิดใครตัดสินใจว่าจะพอนะ คือการหลุดพ้นไปเจอความสุข ครอบครัวสิ่งดีๆเข้ามาเห็นไหมครับมีโอกาสเจอความรักที่มันอบอุ่นเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นการสร้างครอบครัวที่ดีกว่าเดิมคนที่รักและเข้าใจคุณจริงๆมากกว่าการอยู่แบบทุ่มเทไปสุดท้ายอ่ะเจ็บสุดท้ายไม่มีที่อยู่ทำดีแทบตายสุดท้ายเจ็บปวดเสียใจไม่มีที่อยู่นั่นเอง ฉันไพ่ใบสุดท้ายขึ้นมาคือ King of Wands เข้ามาหรือพระราชาถือไม้เท้า ทำนายความรักของชาวราศีเมถุนเลยว่าประสบความรักของคุณเนี่ยคือคนที่เขาทำร้ายคุณเนี่ยสุดท้ายเขาก็ร้อนรนเองเห็นไหมครับ ผมเลยนะว่าคนรักของชาวราศีเมถุนในตอนนี้เขาเองก็เจ็บนะเขาเองเห็นคุณไม่สนใจเห็นคุณนิ่งเฉยเขากำลังจะเสียคุณไปอะแต่สูญเสียรักแท้สูญเสียสิ่งดีไปเนี่ยเขาก็เจ็บนะฉัน King of Wands ขอตอบแบบนี้กันว่าเขาก็เดือดร้อนเวลาเขาไม่มีคุณเขาก็คิดถึงคุณทีหลังหรือมาเจ็บปวดเสียใจทีหลังที่คุณเนี่ยไม่อยู่แล้วนะครับไม่สนใจเขาแล้วพอแล้วหรือจะเหมือนกับจะไปจากเขาแล้วแหละ ฉันไพ่ใบนี้ขึ้นมาคือไพ่ Oracle นะครับทำนายความรักของชาวราศีเมถุนท่านในเดือนมีนาคมว่านี่คือสิ่งที่สวยงามนี่คือแสงสว่างแม้มันจะเหมือนกับความมืดอะวันนี้อาจจะมืดมองไม่เห็นแสงสว่างมองไม่เห็นสิ่งดีของคุณนะแต่คุณคือนางฟ้า Blue Fairy เห็นไหมครับคุณก็คือคนที่มีแสงสว่างในตัวคุณเองมีสิ่งดีตัวคุณเองอยู่แล้วขอให้เชื่อมั่นในสิ่งดีๆเชื่อมั่นในสิ่งที่เราทำนะครับไพ่แนะนำแบบนี้ ก็ขอบคุณชาวราศีเมถุนทุกท่านที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับฝากกดติดตามฝากกด Subscribe ด้วยนะครับผมแต่ถ้าเกิดใครต้องการดูดวงส่วนตัวกับผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับรายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกันสำหรับวันนี้สวัสดีครับ